Welcome to CA Variety Podcast Podcast ที่จะทำให้คุณอารมณ์ดี Podcast ที่หยิบเอาสาระความรู้มากมายหลากหลาย มาให้คุณได้รับฟังได้ทุกที่ทุกเวลา
พอดแคสต์ EP นี้เป็นเรื่องเล่าเชิงอุปมาอุปไมยเกี่ยวกับเศรษฐีท่านหนึ่ง ที่มีภรรยา4 คน กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เศรษฐีกำลังอยู่กับภรรยาของเขา4 คน ซึ่งอยู่รายล้อมเตียงของเขา ในขณะที่เขาใกล้ตาย เศรษฐีได้ถามภรรยาคนที่4ซึ่งเป็นคนที่เขารักมากที่สุด เขาถามว่า คุณจะตายไปด้วยกันกับผมไหม และไปกับผมในชีวิตหลังความตาย ภรรยาคนที่4ตอบว่า ฉันรักชีวิตของฉัน มากกว่าที่จะทำแบบนั้นได้ ฉันขอโทษ ฉันไม่สามารถไปกับคุณได้ จากนั้นเขาก็เรียกภรรยาคนที่3มาถามในคำถามเดียวกัน คุณจะตายไปด้วยกันกับผมไหม และไปกับผมในชีวิตหลังความตาย ภรรยาคนที่3ได้ตอบว่า เมื่อเขาตาย ฉันจะแต่งงานใหม่กับผู้ชายคนใหม่ เขาจึงเรียกภรรยาคนที่2เข้ามา ภรรยาคนที่2ตอบว่า สิ่งที่เธอทำสามารถทำได้ก็คือจัดงานศพและส่งเขาตรงนั้น แต่ไม่สามารถไปกับเธอได้ ทันใดนั้นมีเสียงเรียกเข้ามาจากในห้องนั้นก็คือ ภรรยาคนแรกของเขา คนที่เขาเมินเฉยมาโดยตลอด เธอได้บอกว่าเธอจะไปกับเขาแม้แต่ชีวิตหลังความตาย เศรษฐีรู้สึกผิดมากที่เขาละเลยและมองข้ามเธอมาโดยตลอด คติสอนใจจากเรื่องนี้ก็คือ ภรรยาคนที่4เปรียบเหมือนร่างกายของเรา แต่งให้สวยงามดูดี แต่เมื่อถึงวาระสุดท้ายร่างกายก็ไม่สามารถไปกับเราในชีวิตหลังความตายได้ ภรรยาคนที่3ก็เปรียบเหมือนทรัพย์สินของเรา เมื่อใช้เวลามากมายในการแสวงหาสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถูกส่งต่อไปให้ผู้อื่นได้ครอบครอง ภรรยาคนที่2ก็เปรียบเหมือนเพื่อนและครอบครัว สามารถไว้วางใจพวกเขาได้ในวันที่เราต้องการ แต่พวกเขาก็ทำได้เพียงส่งเราได้แค่สุดถึงงานศพเท่านั้น ภรรยาคนแรกก็เปรียบเหมือนจิตวิญญาณของเรา หลายครั้งที่เราละเลยดูแลเขา แต่เขาคือสิ่งเดียวที่จะไปกับเราทุกที่และตลอดไป นั่นสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญที่เราจำเป็นต้องกลับมาเยียวยาใส่ใจจิตวิญญาณของเรา ไม่ว่าด้วยการทำสมาธิ ทำโยคะ หรือใช้เวลาเงียบๆ คนเดียวในการทบทวนตัวเองครับ ขอบคุณครับ